สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีเถาะ เรามาถึงชาวราศีกรกฎแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหา มาดูนะคะว่าชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งปีแรกนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหมจะมีศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยไหมมีอะไรที่ต้องให้ระมัดระวัง และในช่วงท้ายคลิปมาดามจะให้เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าต่อไปมาดามจะลงคลิปทุกเอ่อ ลงลงคลิปช่วงแรกนะคะ ในช่วงเวลาหกนาฬิกาถึงแปดนาฬิกาจะอยู่ในช่วงช่วงเวลานี้นะคะหกถึงแปดนาฬิกา ไม่น่าจะเกินจากนี้นะคะ แต่ว่าตอนแรกว่าจะลงหกนาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกาไม่ไหว บางทีลืมนะคะ เพราะว่าต้องตื่นส่งหลานไปโรงเรียนก่อนแล้วมันลืมลง ก็มาดามตั้งใจว่าจะลงทุกวัน ถ้าวันไหนไม่ได้ลงก็แสดงว่างานเยอะนะคะ อาจจะมีอีเวนต์หรืออาจจะเป็นช่วงก็หลานไม่สบายตัวมาดามไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย เอาละค่ะเรามาดูนะคะว่า ชาวราศีกรกฎผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหา หรือลัคนากรกฎจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงนี้พูด เขาเรียกว่า คำพูดคำจาของคุณจะส่งให้คุณเนี่ยมีเกียรติยศชื่อเสียง เป็นการที่ว่าพูดจาโน้มน้าวให้คนเชื่อถือ หรือพูดให้คนรู้สึกว่าคุณเป็นคนพูดจามีหลักการนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เขาเรียกได้ว่าชาวราศีกรกฎจะพูดจาอะไรเนี่ยดูคนจะเชื่อเชื่อถือ แล้วก็ รู้สึกว่าพูดแล้วจะส่งผลทำให้ตัวเองมีเกียรติยศชื่อเสียงขึ้นมาได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรพูดแต่สิ่งที่ดีๆทำแต่สิ่งที่ดีๆ จะยิ่งส่งเสริมให้คุณดีขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วโดยเฉพาะชาวราศีกรกฎจะมีคู่ครองคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องการงานก่อน การงานของชาวราศีกรกฎเขาบอกว่าเป็นงานเก่าที่เคยทำนะคะ เป็นการที่เรียกว่าแต่งานเก่าหรือใครที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง ยวดยานพาหนะ อย่างเช่นขับรถนะคะ หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับงานท้าทาย งานยากงานลำบากงานเหนื่อย งานเก่าๆที่เราเคยทำจะหวนกลับมาให้เราได้ทำนะคะ หรือที่ทำอยู่แล้วก็ยังคงได้ทำต่อไป แต่ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ในที่นี้ เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเอ่อ ให้เรามัดระวังคู่แข่งนะคะ จะมีคู่แข่งหรือมีศัตรูคู่แข่งใครที่ทำใครที่เป็นนายหน้าเกี่ยวกับที่ดิน ใครที่เป็นนายหน้าเกี่ยวกับที่ดิน หรือทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ระวังคู่แข่งหรือคนที่ทำอยู่ด้วยกันเนี่ยอาจที่จะไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้นะ คุณอาจจะมีการถูกโกงเกิดขึ้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆ มีสัญญา มีสัญญิงสัญญากันให้ดีๆนะ อย่าใช้สัญญาใจหรือใช้วาจาพูดปากเปล่าไม่ได้นะ เพราะว่าในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎถ้าใครทำเกี่ยวกับการเป็นนายหน้า ก็โอเคนะ เพราะคุณพูดเก่ง โน้มน้าวให้คนเชื่อถือได้ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะทำเกี่ยวกับธุรกิจการซื้อเอ่อเป็นนายหน้าซื้อขายที่ดิน หรือจะเป็นคนที่ซื้อที่ดินมาเก็งกำไรก็โอเค แต่ว่าจะมีคู่แข่งแหละ ต้องระวังเรื่องการมีคู่แข่ง การมีถูกถูกแย่งถูกหักหลังเกิดขึ้นได้ด้วย มาดูถึงเรื่องการเงิน การเงินในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎถ้าคุณเดือดร้อนเรื่องการเงินนะก็สามารถพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ ญาติพี่น้องก็ยังคอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนโดยเฉพาะคนในครอบครัวยังช่วยเหลืออยู่นะคะ หรือชาวราศีกรกฎเองเวลาที่มีเงินมีทองขึ้นมาก็จะหมดไปกับพี่น้อง หมดไปกับคนในครอบครัวนะคะ วงศาคณาญาติต่างๆ คุณเป็นคนที่ ถึงแม้จะหมดไปกับ เอ่อพี่น้องหรือคนในครอบครัว แต่คุณเป็นคนที่ทำอะไรแบบตรงไปตรงมานะ เพราะฉะนั้นน่ะก็อาจที่จะหมดตามความเหมาะสมนะคะ ช่วยเหลือตามความเหมาะสมเท่านั้น แต่ในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีกรกฎบางคนที่ยังอยู่มุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนยังรักการเรียนอยู่ ก็จะหมดไปกับตำรับตำราการเรียนเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือถ้าใครทำเกี่ยวกับด้านการการเรียนการสอนนะคะ ก็จะได้รายได้ดีมาจากการสอนนะคะ แต่ชาวราศีกรกฎเนี่ยถ้าทำรายได้มีรายได้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะนึกถึงครอบครัวเป็นอันดับแรกเลยนะ มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้าง เขาบอกว่าความรักสำหรับคนโสดมีเกณฑ์พบรักกับชาวต่างชาตินะนะคะ แต่จะต้องเป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าเรานะ เป็นคนที่มีอายุมากกว่า หรือเป็นคนที่มีศักยภาพเหนือเราอย่างเช่นว่ามีอายุมากกว่า มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีกว่า หรือมีฐานะที่ดีกว่านะคะ แต่เป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์สักนิดนึงนะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วอยู่กินด้วยกันแล้วในที่นี้เขาบอกว่าคู่ครองของคุณเป็นคนดีนะนะคะ เป็นคนพูดเก่งพอๆกับคุณแหละ ดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งปีแรกถือว่า คู่ครองไม่มีปัญหากัน แต่อาจจะมีการพูดจากระทบกระทั่งกันไปบ้าง แต่เป็นเรื่องเบาๆ ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรนะคะ มาถึงเรื่องสุขภาพ สุขภาพเขาบอกว่าใครที่เจ็บป่วยอยู่สำหรับชาวราศีกรกฎต้องบอกก่อนว่าใครที่เจ็บป่วยอยู่แล้วอาจจะเป็นโรคของการที่เรียกว่าหมอหาสาเหตุไม่เจอรักษายากรักษานานรักษาลำบากหรือรักษาไม่หายบางทีอาจจะรักษาได้จากการที่เรียกว่ายาผีบอกนะคะหรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่า ฝัน แล้วมีบางสิ่งบางอย่างมาบอกให้ทำแบบนี้ทำแบบนั้นถึงจะหายเพราะฉะนั้นน่ะชาวราศีกรกฎถ้าใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็อาจที่จะรักษายากแต่ถ้าใครที่ ยังไม่ได้เจ็บป่วยสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ก็มีเกณฑ์ของการให้ระมัดระวังสุขภาพแค่เพียงเล็กน้อยระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตานะคะเกี่ยวกับการร้อนในเกี่ยวกับเรื่องสายตาแต่ถือว่าสุขภาพแข็งแรงนะ นี้ชาวราศีกรกฎเองเนี่ยก็ถามว่าไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรจะมีใครช่วยเหลือคอยส่งเสริมสนับสนุนไหมเขาบอกว่าชาวราศีกรกฎมักจะต้องได้ดีด้วยตัวเองหาคนช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนยากนะ ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะมาดูเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภกันบ้างเขาบอกมีเกณฑ์มีโชคลาภนะชาวราศีกรกฎนะคะโชคลาภจะได้มาจากทางไหนเขา โชคลาภมีเกณฑ์ว่าจะได้โชคลาภแบบลาภลอยนะคะมีมีได้มีได้ลาภลอยเกิดขึ้น เอ่อแต่ว่าไม่มากนะต้องบอกก่อนเลยในที่นี้มองดูแล้วว่าไม่มากเท่าไหร่นัก เวลาต้องบอกก่อนนะชาวราศีกรกฎถ้าคุณมีโชคลาภจากลาภลอยมันเหมือนเป็นทุกขลาภนะพอได้เงินปุ๊บคุณจะมีเรื่องเสียเงินแล้วที่สำคัญเลยต้องระมัดระวังด้วยว่าอย่าอย่าไปใจอ่อนกับการพนัน เพราะว่าตอนนี้พนันบอลกำลังจะมาบอลโลกกำลังจะมาชาวราศีกรกฎเนี่ย มันอาจจะลุ่มหลงมัวเมากับเรื่องเรื่องของลาภลอยเรื่องของโชคลาภแล้วจะไปเล่นการพนันนะคะหรือไปเล่นพนันบอลระวังมันจะเสียมากกว่าได้นะเพราะฉะนั้นน่ะหลังบอลจบทีไรเนี่ยมันทิ้งคราบน้ำตาไว้ให้ทุกคนแหละบางคนฆ่าตัวตายก็มีเพราะฉะนั้นน่ะเล่นแค่พอหอมปากหอมคอในที่นี้ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นมันไม่มีคนช่วยเหลือคุณดวงของคุณต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่ขี้ใจอ่อนขี้สงสารด้วย เพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหมดไปกับตรงนี้ได้ง่ายๆเดี๋ยวเพื่อนชวนเอ้ยลองดูหน่อย เผื่อที่จะมีโชคมีลาภอย่าอย่าไปเสี่ยงดีกว่านะคะคนอื่นก็อาจมีโชคลาภแต่ตัวเราอาจจะไม่มีก็ได้นะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎเองนะคะถ้าจะดูว่ามีศัตรูไหมศัตรูมีนะเป็นศัตรูเก่าๆนั่นแหละนะคะก็ยัง อาจจะมาเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเรื่องงานเรื่องการของเราที่เวลาเราทำงานแล้วเราอาจที่จะเขาเกิดความหมั่นไส้เราอาจจะโดนคอยแกล้งคอยถูกกีดกันหรือคอยถูกแกล้งอยู่ตลอดเวลาได้ด้วยโดยเฉพาะอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยนะคะว่าถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอสังหา ขออภัยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะมีศัตรูคู่แข่งเกิดขึ้น ถูกขัดแข้งขัดขาหรือถูกโกงหรือถูกแย่งนะคะ อย่างเช่นว่าเป็นนายหน้าขายที่ดินอาจจะถูกแย่งก็ได้ ถ้าไม่ทำสัญญากันให้ดีๆ หรือก็แค่ ถูกหลอกถาม แล้วเขาไปติดต่อเองแย่งไปเลยก็ได้ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จบ เอ่อ อย่า <laughs> ยังไม่จบนะคะ จบคำพยากรณ์ แต่ทีนี้มาดามจะให้ เอ่อ เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ทั้งหมด สาม หัวข้อ คุณจะเลือกหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งทำก็ได้ หรือจะเลือกทำทั้งสามหัวข้อเลยก็ได้นะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎหัวข้อแรกมาดามให้ เอ่อ นำผ้าแดงหกผืน ผูกเสาหลักเมืองนะคะ ใครที่อยู่กรุงเทพก็ไปผูกเสาหลักเมืองที่ตรงสนามหลวงนะคะ นำผ้าแดงหกผืนไปผูกในช่วง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกานะคะ ในวันจันทร์นะคะ ผ้าแดงหกผืนไปผูกในวันจันทร์ แล้วอธิษฐานในสิ่งที่ดีๆ ทำให้ชีวิตเราเกิดความมั่นคง มีความมั่นคง ราบรื่นในด้านหน้าที่การงานนะคะ การงานการเงินขอให้มีความมั่นคงเกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูว่า ข้อที่สอง เคล็ดลับเสริมดวงเราข้อที่สองคือสำหรับชาวราศีกรกฎคือ ตั้งหน้าจอรูป พระปางนาคปก ตั้งหน้าจอรูปมือถือเป็นพระปางนาคปกหรือเป็นรูปพญานาคสำหรับชาวราศีกรกฎนะ ให้เปลี่ยนหน้าจอหน้าจอมือถือเป็นรูปพระปางนาคปกหรือรูปพญานาคในวันเสาร์ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เพื่อที่อะไรพระปางนาคปก เวลามีศัตรูอะไรที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อเรา แล้ววันเสาร์โทษทุกภัยทายเสาร์โดยเฉพาะของชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีศัตรูเนี่ยเป็นวันเสาร์อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเราตั้งพระปางนาคปกเนี่ย ในในช่วงวันเสาร์เพื่อที่จะได้ให้ท่านคุ้มครองดูแลปกปักรักษาเรานะคะ อธิษฐานในสิ่งที่ดีๆ ขอให้ คุ้มครองดูแลปกปักรักษาให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกพยานอันตรายใดๆ แล้วก็ศัตรูใดที่คิดร้ายคิดไม่ดีก็กำจัดปัดเป่าออกไป ขอให้เราทำงานการงานเราราบรื่น มาดูข้อที่สามข้อที่สามสำหรับชาวราศีกรกฎเขาบอกให้สวดพระคาถาประจำวันพุธ สิบเจ็ด จบในวันอังคารนะคะ ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีสวดพระ พระคาถาประจำวันพุธ ปีนี้วันพุธอธิบดี สวดไป สิบเจ็ด จบ นะคะ สิบเจ็ด จบในวันอังคาร อธิษฐานในสิ่งที่ดีๆ วันอังคารปีนี้มันมีทั้งธงชัยและมันมีทั้งอุบาทนะคะ เพราะฉะนั้นเราสวดวันอังคารได้ดับอุบาทไปซะ แล้วก็ไปเสริมธงชัยนะคะ เสริมมันจะได้ทั้งธงชัยทั้งอธิบดีชีวิตเราจะได้ดีขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎนะใครที่กำลังมีชีวิตติดขัด ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ ใครที่มีชีวิตติดขัด ใครที่มีชีวิตที่ไม่ค่อยราบรื่น การงานการเงินไม่ค่อยดีนะทำทั้งสามอย่างก็จะดี มันก็จะได้ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็สุดแล้วแต่คุณ หรือจะไม่ทำเลยมาดามก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ให้เป็นวิทยาทานแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วย อย่าลืมแชร์ออกไปนะคะ มาดามจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกค่ะ สวัสดีค่ะ